สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ แปลกหน้าแปลกตาหน่อย นานๆทีไลฟ์ <laughs> วันนี้เราจะคุยกันทั้งหมดหลักๆ 3 เรื่องนะฮะ ก็คือสเนปคนใหม่ที่จะเป็นคนผิวดำนะครับ แล้วเราก็จะคุยเรื่อง Dragon Ball Daima สุดท้ายคือ Daredevil Born Again ของ Disney Plus นะครับปะทะเวอร์ชัน Netflix ว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย ผมขอมาทักทายคุณผู้ชมก่อนนะฮะโอ้คนเยอะมากไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะไลฟ์แข่งกับ The Ghost Radio บอกเลย เออ อันนั้นคลื่นสยองคนรุ่นใหม่ใช่ไหมอันเนี้ยคลื่นสยองคนจังไร พิธีกรโดย JZB สวัสดีทุกท่านนะครับ จะพยายามตอบเท่าที่ตอบได้นะฮะ ผิวดำหนักหัวใคร ใจเย็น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 ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้ <laughs> เอาสลิวลิ้นพันเลยกู ผมรักพี่มากเลยดูมาตั้งแต่เด็กหูขอบคุณมากคุณผู้ชมผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะ ผมไปเล่นฟิตเนสอยู่แถวคลองสามนี่แหละนะ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็คุยกับน้องที่เล่น buddy กับผมประจำเนาะ ผมก็บอกว่าเนี่ยพี่ช่วงนี้ฟังกังนัมสไตล์รู้จักไหมไม่รู้จักใช่ไหมเดี๋ยวกูเต้นเลย แล้วเดี๋ยวให้คนตัดต่อไปตัดเอา มันจะอย่างเงี้ยโอปะกังนัมสไตล์ แล้วพี่ก็ถามน้องว่าเฮ้ยเอ็งรู้จักเพลงนี้ไหมน้องเขาบอกว่าตอนเพลงนี้มาเนี่ยผม8-9 ขวบเอง โอ้โหเฮียกูแก่ขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก JZB นะครับ หรืออยากจะมาเป็นครอบครัวของ JZB อยากจะเลี้ยงกาแฟผมเนี่ย สามารถสมัคร Join Membership JZB ได้นะครับ มี 2 ราคาก็คือ rate 50 บาท แล้วก็ 150 นะครับ คุณจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร รวมไปถึงคลิป Exclusive ด้วยนะจ๊ะ นะฮะ แล้วก็สำหรับน้องๆ นิสิตนักศึกษานะครับผม ตอนนี้ JZB เราเปิดฝึกงานนะครับ รุ่นใหม่ ใครที่อยากฝึกงานกับ JZB นะครับ ในตำแหน่ง Creative มาได้นะฮะ ไม่เอาแบบเกรียนนะ บางคนนี่แบบพี่รับคนตัดหญ้าไหมหรืออะไรเงี้ย ไม่เอานะ ไม่เอาเกรียนนะ ใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองติดต่อทางเมลนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการคัดกับทีมงานนะครับผมตำแหน่ง Creative นะจ๊ะ Snow White เป็นยังไงบ้าง Snow White หรอ ผมไม่ได้ดูเลย <laughs> ผมไม่ได้ดูเอาผมจะตั้ง mindset กับผมอย่างนี้ก่อน ถ้าเรื่องไหนที่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าดู หรือมันไม่ถูกจริตผม ผมจะไม่ดู ผมไม่ได้มีปัญหากับนักแสดงนะ น้องเรเชลเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้ว ผมตามเขาตั้งแต่ตอนเล่นชาแซมภาค 2 นะ ไอ้ Fury of God ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะภาค 2 น้องเขาอะหน้าตาดีหน้าตาสวยเลยนะครับ แต่ว่าดิสนีย์เขาก็นั่นแหละนะเขาก็อะไรไม่รู้ของเขาทั้งที่ในแอนิเมชันเนี่ยสโนไวท์เขาจะต้องมีผิวขาวดังหิมะใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นของน้องเรเชลเนี่ยที่เป็นผู้กำกับมาร์คเว็บก็ตามนั้นนะฮะปล่อยเขาไปดีกว่านะฮะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ตรงกับภาพจำของเราไม่ต้องไปดูนะฮะไม่ต้องไป toxic ใส่อะไรอย่างนี้นะฮะและชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น ใครจะด่าก็ปล่อยเขาด่าไป เออ กูว่าแล้วว่าวันนี้มันต้องมีทั้ง Snow White เนี่ย Assassin's Creed Shadow พี่จะเล่น ไหมครับ และคิดยังไงกับเกมภาคนี้ ก็บอกว่า Assassin's Creed เนี่ย ผมไม่ได้มีปัญหากับตัวที่เขาใส่คนผิวดำมานะครับ แต่ว่าที่มีปัญหาจริงๆเนี่ย ไม่ชอบ gameplay นะ ตั้งแต่ขึ้น Origin ขึ้น Odyssey ขึ้น Valhalla เนี่ย มันความเป็น Assassin's Creed มันหายไปเยอะ ผมไม่ชอบระบบ gameplay มัน ถ้าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ Assassin's Creed Shadow เนี่ย ผมคงหวังเรื่อง gameplay ดีกว่า อยากให้ gameplay มันสนุกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ต้องพูดแบบนี้ก่อนครับว่าการมาของ Harry Potter เนี่ย มันมาจากตัวประธาน Warner Brother นะครับ คนใหม่นะครับ ที่เขามาบริหาร Warner Brother Discovery นะฮะ เดี๋ยวผมไปตัดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้พูดไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งตัดออกมา ส่วนไอเวอร์ชันไลฟ์ยาวๆเนี่ยให้ Membership ได้ดูแน่นอนนะครับ แล้วท่านประธานเนี่ยเขาต้องการที่จะ re ภาพยนตร์ใหม่ นั่นก็คือภาพยนตร์ซูเปอร์แมนอีกแฟรนไชส์หนึ่งก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์เราไม่มีแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์มาเกือบ 15 ปีแล้ว เขาเลยอยากจะ re แฮร์รี่พอตเตอร์และการที่ re แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันเกิดเนื่องมาจาก Fantastic Beasts นะฮะ Fantastic Beasts เนี่ยมันคือเรื่องราวก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะเกิดขึ้นนะ เป็นช่วงเวลาที่ดัมเบิลดอร์เนี่ยยังหนุ่มๆเลยนะฮะ เล่าเรื่องราวผ่านตัวละครนิวส์คาแมนเดอร์ก็คือคนนี้นะคนขวา ปัญหามันคืออย่างนี้ ภาคแรกเนี่ยมันยังโอเคอยู่ มันยังเป็นเกี่ยวกับสัตว์วิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมภาค 2 มันก็จะเริ่มมีความแปลกๆขึ้นมาแล้วมันจะเริ่มมีความแบบหลุดคำว่าสัตว์วิเศษไปเยอะ แล้วมาภาค 3 นี่คือโอ้โหหนักเลยนะครับในด้านรายได้ไม่ดีเลย เจ๊งเจ๊งแบบเจ๊งเลย เจ๊งจนชนิดที่ว่าเขาวางแผนที่จะสร้าง 5 ภาคนะ ถ้าผมจำไม่ผิดต้องยกเลิกไปเลยคุณผู้ชม เหมือนเวลาเราทำธุรกิจอะเราทำหนังสักเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กำไรมันขาดทุนเขาก็ต้องยกเลิกใช่ไหมแล้วแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างดังอ่ะท่านประธาน Warner Brothers Discovery คิดอะไรไม่ออกอ่ะสุดท้าย re แม่งเลย Harry Potter มันมี cast ออกมาแล้วนะครับ cast ที่ออกมายืนยันแล้วนะครับคือ 2 คน คนแรกเนี่ยคือ Dumbledore นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่เป็นไงเขามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์ค่อนข้างเยอะพอสมควร แกไม่ใช่คนอังกฤษนะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย คนแต่งเขาคือคนอังกฤษนะครับ ตัวละครส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนจากประเทศอังกฤษ แต่ว่าตาจอห์นเนี่ยเป็นคนที่แสดงภาพยนตร์อังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับ ผลงานเด่นๆของเขาเลยเนี่ยคือการเล่นเป็นคนนี้ฮะจากซีรีส์ The Crown นะครับ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ การเอานักแสดงคนอื่นที่ไม่ใช่มาจากสหราชอาณาจักรมาเล่นบทคนอังกฤษเนี่ย มันมีมานานแล้ว มันมีมาตั้งแต่เจมส์บอนด์แล้ว นี่คือในส่วนของดัมเบิลดอร์นะครับ นี่คือยืนยันแล้วนะ แกจะเล่นเป็นดัมเบิลดอร์ทีนี้ฮะ ไฮไลท์ของเราเลยที่กำลังเป็นประเด็นกันมากๆนะฮะคุณผู้ชม คนนี้ครับผม นี่ เป็นไงสเนป อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นผมรู้ว่าพวกคุณรู้สึกยังไง คนใหม่ที่จะมาเล่นเป็นดัมเบิลดอร์เนี่ยเขามีชื่อว่าอะไรวะแปปป้าอิสดุดหรือ
What?
ป้าอิสดุดเนี่ยเอาเป็นว่าคือคนนี้แล้วกันอ่ะผมเรียกตาป้าป้าแล้วกันอ่ะป้าป้านะครับเขาจะมาเล่นเป็นสเนปซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะหลังจากที่มีการประกาศ cast ไปเนี่ยตัวนักแสดงเขาได้ทำการปิด IG นะฮะคือปิดเป็นส่วนตัวเลยนะครับไม่ให้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้ แต่ที่มันเป็นประเด็นก็คือเฮ้ยมันไม่ใช่นึกออกป่ะคือในนิยายเนี่ยสเนปถูกบรรยายไว้ว่าเขาจะเป็นผิวสีซีดนะอันนี้ผมตามผ่านๆอยู่นะผิวสีซีดในนิยายมันไม่ได้มีการบรรยายว่าสเนปจะเป็นคนดำมันก็เลยเกิดปัญหามาเลยว่าเอ้ยทำไม Warner Brother you ทำอย่างนี้you ไม่แคร์คนอ่านนิยายเลยหรือไงแล้วมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาว่าทำไม Warner Brother ไม่เอาชายคนนี้ล่ะบุคคลคนนี้ อ้าวไคโลเลนWarner Brother เนี่ยถามแฟนๆว่าคุณต้องการสเนปผิวดำไหมแฟนๆก็บอกไม่กูต้องการอดัมไดรเวอร์อดัมไดเวอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแกจะมีข้อเสียอย่างคืออดัมเนี่ยอายุ 40 แล้วนะครับมันอาจจะไม่ตรงฉบับนิยายเท่าไหร่นะครับและอดัมไดเวอร์ไม่ใช่คนอังกฤษนะครับเขาเป็นคนที่เกิดและโตในอเมริกานะครับสำเนียงอังกฤษเขาจะไม่ได้เลยนะครับที่สำคัญฮะค่าตัวอดัมไดเวอร์แพงเหี้ยๆครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอดัมไดเวอร์เนี่ยใช่ครับบางอย่าง cast เนี่ยเขาอาจจะตรงตามที่แฟนๆต้องการแต่เราก็ไม่สามารถที่จะในมุมนายทุนอ่ะไม่สามารถทำให้กับแฟนๆได้หมดกูไม่สามารถตามใจมึงได้หรอกเหมือนกรณีของเฮนรี่คาวิลอ่ะที่หลายคนบอกว่าเอ้ยอยากให้เป็น007อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเฮนรี่เขาก็อายุเยอะแล้วแม้แต่ตัวเฮนรี่เขายังยอมรับเลยใช่ไหมว่าผมอายุมากแล้วนะผมจะเป็น007ไม่ได้เพราะฉะนั้นอดัมไดเวอร์เนี่ยคุณไม่ต้องไปขอให้เขา recast เป็นคนนี้หรอกไม่มีทางได้แน่นอนและค่อนข้างชัวร์แล้วล่ะว่าเป็นคนนี้นะฮะเป็นศาสตราจารย์สเนปแต่ในมุมผมอ่ะผมไม่ได้มีปัญหากับ cast ผมไม่ได้มีปัญหากับแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับทีวีซีรีส์เลยนะครับที่ผมมีปัญหาจริงๆเนี่ยคืออันนี้มากกว่าทำไม Warner Brother ถึงต้องมารีเมคสร้างใหม่อันนี้คือในมุมผมนะทั้งที่มันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะมากทำไมต้องยึดติดแค่ JK Rowling เราเห็นมาแล้วในตัวเกม Hogwarts Legacy ที่ไม่ได้มี JK Rowling เกี่ยวข้องเลยนะใครเล่นเกมนี้คุณจะรู้เลยนะว่า story เกมมันดีมากๆทำไม Warner Brother ไม่ทำง่ายๆเอาง่ายๆเลยผมเชื่อว่าผมพูดตรงเนี้ยหลายคนก็อยากจะดูมึงสร้างรุ่นพ่อแฮร์รี่ไปดิเจมส์พอตเตอร์มึงสร้างเรื่องราวตอนที่สเนปเป็นเด็กเห่อหมอยก็ได้หรือมึงเอาง่ายๆเลยมึงก๊อป Star Wars ไปเลยอ่ะมึงสร้างเรื่องราวของลอร์ดวอลเดอมอร์ไอ้ทอมอะไรนะทอมกระโปงทอมอะไรสักอย่างนึงอ่ะกูเกือบจะพูดคำว่ากระโปงแล้วเดี๋ยวแม่งโดนแบนไอ้ทอมเฮียอะไรสักอย่างนึงอ่ะทอมริดเดอร์ทอมริดเดอร์สร้างเรื่องราวของทอมไปเลยนะครับเราอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทอมถึงเปลี่ยนกลายเป็นด้านมืดผมอยากดูอะไรแบบนั้นผมไม่ได้อยากดูอะไรที่มันรีเมคในความคิดผมมันอาจจะเห็นแก่ตัวไปเพราะว่าผมพูดในมุมที่ผมเป็นแฟนหนังนะครับไม่ใช่แฟนนิยายผมรู้สึกว่าเวอร์ชั่นหนังสำหรับผมเนี่ยมันเต็มอิ่มมากๆแล้วสโนไวท์พี่ดูยังโอ้โห ไม่ดูไม่ดูเว้ย <laughs> ถ้าคุณจะมาคาดหวังให้ JZB ไปดู Snow White และรีวิวฮะไม่มีทางครับผมไม่ไปเสียเวลาดูแน่นอนมาเดี๋ยวเข้าเรื่องเราเลยดีกว่ากับ Dragon Ball Daima Dragon Ball Daima เนี่ยถือเป็นผลงานของอาจารย์อากิระจริงๆนะฮะต้องเข้าใจว่า Dragon Ball เนี่ยมันเป็นของอาจารย์อากิระตั้งแต่ภาคเด็กเนาะไล่มาภาค Z พอจบภาค Z ไปปั๊บมันเกิด Dragon Ball GT ขึ้น Dragon Ball GT เนี่ยเป็นผลงานที่เป็นเหมือนลูกศิษย์ของเขาทำขึ้นนะครับอาจารย์เนี่ยมีหน้าที่แค่ออกแบบร่างลิงแดงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น Dragon Ball GT เราไม่นับว่าเป็น canon แต่ปัญหาคือ GT เนี่ยมันดันเป็นการ์ตูนที่เด็กหลายคนโตมากับมันผมเองก็เป็นนะฮะผมเป็นคนที่โตมากับ Dragon Ball GT Dragon Ball GT ถ้าดูจริงๆเลยนะมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะเนื้อเรื่องมันจะมีความคล้ายภาคเด็กผสมภาค Z นั่นคือในส่วน Dragon Ball GT ทีนี้ Dragon Ball เนี่ยมันดันเป็นการ์ตูนที่มันยังขายได้อยู่คุณผู้ชมนึกออกปะไม่ว่าเวลามันจะผ่านมากี่ปีต่อกี่ปี Dragon Ball มันยังขายได้ครับทีนี้เขาก็เลยต้องทำภาคใหม่ขึ้นมาซึ่งภาคนี้เป็นภาคที่อาจารย์อากิระทำขึ้นมานะครับเป็นเนื้อเรื่องของอาจารย์อากิระเลยแต่คนที่รับหน้าที่ไปวาดนะฮะคือคนนี้นะฮะเขามีชื่อว่าโทโยทารุนะฮะโทโยทารุเนี่ยเด่นในการทำ Dragon Ball AF นะครับ Dragon Ball AF เป็นผลงานที่เหมือน fan art ทำขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องราวที่ภาคต่อ GT นะฮะมีซูเปอร์ไซย่า ร่าง 5 ที่เป็นตัวสีขาวนะครับถ้าคุณตามพล็อตเรื่องก็จะมีโกฮังเป็นลิงแดงอาจารย์อากิระก็เลยดึงอาจารย์คนที่วาด Dragon Ball AF นี่แหละฮะมาทำ Dragon Ball ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า Dragon Ball Super สำหรับผมนะผมโคตรไม่ชอบซูเปอร์เลย <laughs> ที่ผมไม่ชอบเนี่ย skill พลังมันหลุดไปเยอะคุณจะเห็นร่างที่มันเป็นเนี้ยอัตรานิยมอ่ะตึนตึนตึนกูชอบเพลงมีหัวขาวมีหัวฟ้าไออันนี้ให้ไปอันนี้เท่ถ้าถามว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดในซูเปอร์ผมชอบแค่โกคูแบล็กชอบช่วงนั้นเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันดู dark มันดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะผมชอบช่วงโกคูแบล็กมากแต่ที่เราจะคุยกันวันนี้ไม่ใช่ซูเปอร์ครับเราจะคุยกันเรื่องไดมะฮะดราก้อนบอลไดมะเนี่ยคือผลงานที่เป็นของอาจารย์อากิระ 100% เลยนะครับทีนี้ไดมะเนี่ยมันมีประเด็นนิดๆนะครับอันนี้ผมพูดได้นะเพราะว่าตัวโทเอะแอนิเมชันที่ทำเนี่ยเขาดันลงรูปเองเลยนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าด่าผมนะถ้าคุณไป research ไดมะคุณจะเจออยู่แล้วลิงแดง SSJ4 เขาปล่อยรูปมาก่อนที่การ์ตูนมันจะออกอยู่แล้วนะครับมันมีประเด็นที่หลายคนเนี่ยไปแชร์กันมาผิดๆนะฮะบอกว่าไดมะเนี่ยมันจะเชื่อมกับจักรวาลซูเปอร์แล้วมันก็มีความ plot hole นะฮะเอ้าถ้าเชื่อมกันจริงทำไมซูเปอร์ไม่เคยพูดถึงร่างสี่ของโกคูนึกออกป่ะซูเปอร์ไม่เคยมีร่างสี่โกคูปรากฏขึ้นเลยนะฮะมันก็เลยมีทฤษฎีที่หลายคนเข้าใจผิดและแชร์กันครับร่างสี่ของโกคูจะใช้ได้แค่ในอาณาจักรปีศาจ ใครมันแชร์มาวะกูดูจบจริงไม่เห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่มี อะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะมึงไปเอาข่าวมาจากไหนเพราะฉะนั้นฮะเวลาเจอข่าวอะไรแปลกๆอย่าเพิ่งไปยืนยันหรือบอกต่อนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะดูจริงมันไม่ใช่เลยนะไม่เกี่ยวคือไดมะเนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้ฮะมันเหมือนเอาภาค GT มารีเมคตัวละครโกคูเนี่ยถูกสาปให้กลายเป็นเด็กอีกครั้งนะครับโดยตัวร้ายที่สาปเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าเราทำให้โกคูไอโกมะตัวร้ายเนี่ยมันคือโกมะนะ เขามีความเชื่อว่าถ้าโกคูกับพรรคพวกกลับไปเป็นเด็กเนี่ยมันจะไม่มีพิษมีภัยนะฮะช่วงตอนแรกหรือ2ตอนแรกมันจะน่าเบื่อหน่อยนะครับมันจะเท้าความมันจะยืดเยื้อมากๆส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าที่อาจารย์ทำแบบนี้ดีกว่าใช้คำนี้นะครับเขาอยากจะได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ที่เป็นเด็กด้วยในความคิดผมนะคือเขาอยากจะได้เจนใหม่ที่ไม่ใช่เจนแบบพวกเราเด็กหนวดด้วยนะ <laughs> พวกเราเด็กด้วยมันก็เลยจะต้องย้อนอดีตกันนิดนึงนะฮะแต่สิ่งที่น่าติมันก็มีเยอะอยู่นะครับสำหรับ Dragon Ball Daima อย่างเช่นประเด็นแมลงอันนี้กูพูดแบบ spoil เลยนะถ้าใครดูเนี่ยจะอ๋อเลยมันมีแมลงหลายอย่างถูกพูดถึงในเรื่องนี้มากเช่นแมลงฟิวชั่นแมลงอะไรนู่นนี่นั่นมีเยอะแต่ว่าได้ใช้จริงๆเนี่ยมันคือแมลงที่เหมือนถั่วเซียนที่โกคูกินปั๊บมันจะหายไอประเด็นแมลงฟิวชั่นเหมือนมันตัดไปดื้อๆเลยผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นที่อาจารย์หรือเปล่าหรือว่าอาจารย์แกเสียก่อนหรือเปล่าแล้วโทเอกเขาไม่มีทางเลือกเขาเลยต้องตัดบทอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับเราก็ไม่สามารถไปพูดแทนเขาได้นะฮะประเด็นแมลงเนี่ยโดนตัดไปเลยนะครับประเด็นที่2ดีไซน์ตัวร้ายอย่างโกมะคือโกมะในมุมผมเนี่ยเราจะว่าอาจารย์ไหมเนี่ยอาจารย์ครับผมขอโทษอันนี้ผมก็พูดตรงๆเลยเนาะมันดูไปซ้ำกับจีเรนนะฮะ character หรือดีไซน์เนี่ยมันดูไปซ้ำจีเรนมากๆมันดูไม่ค่อยมีราศีเลยอะถ้าเปรียบเทียบเซลฟรีเซอร์จอมันบูไอ้เฮียเนี่ยเหมือนตัวกองแกงอะประเด็นที่2เนื้อเรื่องมันเดาทางได้ง่ายเนื้อเรื่องมันเรียบไปเลยคุณจะรู้อยู่แล้วว่าพอไปท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงประเด็นสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมบอกผมสิว่าประเด็นนี้เขาบ่นอะไรกันผมอ่านคอมเมนต์ตรงนี้ด้วยแหละเราต้องช่วยกันทำมาหากินครับ <laughs> แขนถูกฮะแขนใหญ่มากไม่รู้ว่ามึงชักวาวหรือเปล่านะฮะแล้วกลายเป็นอย่างนี้แขนแม่งใหญ่กว่าหน้ากูอีก ดูดิ แขนใหญ่จริงๆคนส่วนใหญ่จะบอกว่าแขนมันใหญ่ดีไซน์มันไม่เท่เลยถ้าเทียบกับ GT เดี๋ยวผมมีรูปเปรียบเทียบให้ดูเลยผมรู้สึกว่า GT ขลังกว่าว่ะพอมามองอย่างนี้ GT ดีกว่านะอันนี้ยอมรับเลยนะว่า GT สวยกว่าเยอะเลยถ้าเอาด้านงานต่อสู้ฉากแอคชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำถึงสำหรับผมเลยนะ มันดูแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบอันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะผมนั่งดูไดมาน่ะผมรู้สึกเหมือนผมกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ผมสารภาพตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยได้ดูอนิเมะเหมือนเมื่อก่อนนะครับมันจะมีแค่บางเรื่องที่ผมดูแล้วผมได้มีโอกาสดูไดมะ 1-2 ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบพอผ่านไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กว่ะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนตอนที่เราตื่นมาทุกเช้าสมัยก่อนนะมันจะไม่เหมือนสมัยนี้ที่มันจะมีไลฟ์ย้อนหลังคุณสามารถไปดูทางแอปช่องทางอื่นๆได้แต่สมัยผมเนี่ย เด็กทุกคนจะต้องตื่นมาเพื่อดูการ์ตูน เพื่อดูดราก้อนบอล GT ถ้าคุณพลาดไปตอนหนึ่งเท่ากับว่าคุณอดดูเลย และไดมะมันให้ความรู้สึกแบบนั้น มันเหมือนว่าทุกอย่างมันทำมาเพื่อ service แฟนๆรุ่นเก่าด้วย อย่างลิงแดงอย่างเงี้ย มันก็เป็นดีไซน์ที่อาจารย์คิดขึ้นมาเลยนะ มันอาจจะไม่ถูกใจทุกคน นั่นคือในส่วนของดราก้อนบอลไดมะนะครับ ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลที่ดูอยู่ณตอนนี้นะฮะ ลองเปิดใจดูกับมันดูนะครับ ไม่ได้แย่ในมุมผมนะ ไม่ได้แย่ มันก็สนุกของมันอยู่ บางช่องก็ฉายตอนมั่วๆดูงงๆอ่ะจริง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 อันนี้ขอเสริมนิดนึงฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์ตอนที่ดราก้อนบอลไดมะมันออก คือดราก้อนบอลไดมะมันจะออกเป็นตอนรายตอนรายตอนใช่ไหมมันก็จะมีอะไรแชร์มามั่วๆเยอะมาก อย่างไอตัวเนี้ยมันมาได้ยังไง จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีเลยนะคุณผู้ชม ผมดูจริงไม่มีร่างเชี่ยนี่เลย เออไม่มีถูกพูดถึงเลย มันมั่วไปหมด นี่มันยังจะมีลิงที่แบบเป็นตัวโกคูกับเบจิต้ารวมร่างกัน และเป็นลิงทองด้วยนะ มันมาได้ยังไงวะ แล้วคนก็แชร์กันเยอะมากนะ อย่างที่ผมบอกเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเชื่อนะฮะ ให้ฟังแบบ 50-50 ก่อนดีกว่า อย่างเช่นที่ผมบอกว่าผมไม่ใช่ก้องห้วยไร่เนี่ย ไม่มีคนเชื่อผมเลยนะ มีแต่คนบอกกูเหมือนก้องห้วยไร่ก้องห้วยไร่เวน <laughs> อยากให้มี evolution โอ้ย ทำไมพอพูดถึงดราก้อนบอลมันมี evolution มาทุกครั้งเลย อย่าเลย อย่าเลย อย่าเลยนะอ่ะมาเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราค่อย free talk กัน Daredevil เนี่ย จริง ๆ มันเป็นของ Marvel แหละ แต่ว่า Netflix เขาได้ลิขสิทธิ์ไปทำนะครับ Daredevil นี้จะไม่เหมือนในเวอร์ชั่นที่ Ben Affleck เล่น Daredevil ที่เป็นหนังแสดงเนี่ย มันเริ่มมาจาก Ben Affleck นะ ไม่รู้มีใครจำได้ไหมที่เป็นตัว Ben Affleck เล่น ซึ่งตัวหนังเนี่ย มันเจ๊งและบทวิจารณ์ไม่ดี ต่อมา Daredevil ไปอยู่ในมือ Netflix ก็เกิดเป็นเวอร์ชั่นในรูปที่ผมขึ้นมานะครับ ผมเชียร์ให้ดูจริงๆครับใครที่ยังไม่เคยดู Daredevil ผมเชียร์ให้ดูเลย มันอาจจะมีการเดินเรื่อง slow burn ไปบ้างนะครับ แต่พอคุณเลยจุดนั้นมาได้ มันสนุกมากๆ ผมกล้ายืนยันอีกเสียงว่า Daredevil เป็นซีรีส์ที่ทำฉากแอคชั่นได้ถึงมากๆ ฉาก long take นี่แม่งโคตรเจ๋ง ใครดูแม่งต้องเห็นด้วยกับผมอะฉาก long take มันดีจริง ๆ และผมชอบความที่เวลามันต่อยเนี่ย มันมีความเหนื่อย นึกออกป่ะ คือ <coughs> ขอไปฮะ ซีรีส์หรือหนังฮีโร่หลาย ๆ เรื่องตัวละครมันจะเก่งแบบเก่งมาก ๆ แต่ตัวแมตต์เดมอนแมตต์เมอร์ด็อกแมตต์เดมอนที่อะไรแมตต์เมอร์ด็อกในบท Daredevil เนี่ยเขาจะมีความเหนื่อยครับ ยิ่งซีซั่นแรก ๆ เนี่ยคือเวลาต่อยทีนึงเขาจะเหนื่อยเขาจะหอบมาก มันจะไม่ได้แบบบู๊เทพอะไรขนาดนั้น มันดีจริง ๆ ครับ อยากให้ดูนะฮะ ใน Netflix ไม่มีละ มันย้ายไปอยู่ใน Disney Plus แล้วนะครับ ทีนี้ Daredevil คนนี้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับเขาไปโผล่ใน Spider-Man No Way Home อ่ะผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยว่าจะมีแอนดรูว์กาฟิลกับโทบี้แม็กไกวผมเลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ ที่ไปเซอร์ไพรส์ผมจริงๆ คือมันมีตัวละครนี้โผล่มา ไอ้เหี้ย คือตอนผมดูในโรงอ่ะ คนแม่งกรี๊ดแอนดรูว์กาฟิลคนกรี๊ดโทบี้แม็กไกวแต่ว่าแมทเนี่ยเขาโผล่มาก่อนนะ ตอนแมทโผล่มาแล้วแม่งแบบจับอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมแม่งแบบนั่งกรี๊ดอยู่คนเดียวไอ้เฮ้ยมาแล้วเหรอแมทเมอร์ด็อกกูและทีนี้ความกรี๊ดผมเนี่ยมันกลายเป็นไอ้แม่เย็ดอีกครั้งตอนเขามาโผล่ในเรื่องนี้ฮะไอ้สัตว์มึงจำได้ป่ะเดี๋ยวกูเช็คกันเลยมึงคิดว่ากูเป็นชีฮักไปกัน เนี่ยเช็ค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 ให้มันติดเหลืองเลยสัตว์ให้มันแบนไปเลยเขามาโผล่ในชีฮักแล้วแบบ what the fuck แม่ต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับต้องเล่าอย่างนี้นะแมทเมอร์ด็อกจริงๆไม่ใช่คนที่เครียดนะครับเขาเป็นคนที่พูดมากนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์ขันในตัวอารมณ์คล้ายๆเดดพูลแต่ไม่เกรียนขนาดเดดพูลในชีฮักเนี่ยคือนิสัยของแมทเมอร์ด็อกจริงๆนี่คือแดร์เดวิลนิสัยอย่างนี้จริงๆฮะเป็นคนพูดเยอะพูดมากนะฮะนั่นคือนิสัยของแดร์เดวิลจริงๆแต่ Netflix ไอตัวก่อนหน้านั้นน่ะเขาดันไปทำพี่แมทในเวอร์ชันเครียดอ่ะสมมติว่ากูเป็นแมทเมอร์ด็อกนะถ้ากูเป็น Netflix กูจะเป็นอย่างเงี้ย แต่พอกูไปอยู่ในชีฮักกูอ้าววันนี้คุณดู ผมแมทเมอร์ด็อกครับนั่นคือชีฮักนะ Netflix มันจะเครียดแล้วตอนที่เขาประกาศสร้างว่าอ่ะเราจะสร้าง Daredevil Born Again คุณผู้ชมครับตอนแรกผมไม่ได้ดีใจนะผมกังวลอันนี้ผมพูดจริงๆเพราะผมเห็นแมทเมอร์ด็อกในชีฮักแล้วผมมีความรู้สึกว่าอ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกลายเป็นว่าโทนเครียดมึงจะหายไปหรือเปล่าผมกลัวที่ว่า มันจะมีความสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยผมกังวลจริงๆกับ Daredevil Born Again แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมดูไปได้2ตอน ผมชอบมากๆนะมันกลายเป็นว่าความกังวลของผมที่มีในชีฮักเนี่ยแล้วกลัวว่า character มันจะมาเหมือนชีฮัก มันไม่มีเลย Daredevil Born Again เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่ดีมากๆนะถ้าคุณชอบเวอร์ชั่น Netflix นะย้ำดูเวอร์ชันนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าจะดูคุณต้องไปไล่ดูของ Netflix 3 ซีซั่นก่อนแล้วคุณจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นอย่ากระโดดมาดูเรื่องนี้ดื้อๆไม่งั้นคุณจะไม่ค่อยผูกพันกับเหล่าตัวละครบางตัวที่โผล่มาในตอนแรกผมจะรีวิวแบบไม่ spoil นะครับรีวิวแค่2ตอนและก็อยากจะฝากถึงเพจซูเปอร์ฮีโร่หลายๆเพจหรือเพจหนังอะไรก็ตามนะครับซีรีส์มันเพิ่งเข้ามาใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบแคปรูปมาโพสต์มาอะไรทั้งสิ้นเพราะมันก็ยังมีบางคนนะครับที่เขารอดูวันเสาร์อาทิตย์พร้อมกับแฟนหรือพร้อมกับครอบครัวนะฮะซีรีส์มาวันพุธมัน on ทุกวันพุธนะวันพฤหัสคุณหยิบเอามาทำมีมพูดคุยกันแล้ว spoil กันสนุกสนานอย่านะครับอย่าขอร้องขอร้องนะครับเราเป็นสื่อเราต้องช่วยกันหน่อยนะครับให้มันผ่านไปซะก่อนแล้วค่อยรีวิวหรือว่าถ้าจะทำ spoil ก็ทำเป็นภาพไม่ต้องเปิดเผยก็ได้และ spoil ใต้คอมเมนต์นะครับขอร้องแหละนะผมก็ลองดองเหมือนกันผมไม่ได้ดูรวดเดียวอ่ะอยากให้ดูนะครับตอนแรกมาเนี่ยก็ค่อนข้างเดือดแล้วนะครับแล้วเหมือนการเดินเรื่องก็จะมีความเครียดคุมโทนแบบเดียวกับ Netflix เลยแต่ผมพูดก่อนนะว่าผมยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะดีสู้เวอร์ชัน Netflix ได้ไหม นะครับเพราะซีรีส์มันออกมา 4 ตอน ย้ำนะครับ มันออกมาแค่ 4 ตอนนะตอนนี้มันยังไม่จบเลยนะครับ ถ้าเราไปตัดสินว่ามันดีกับของเวอร์ชัน Netflix มันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ Netflix เขามี 3 ซีซั่นนะครับ คุณไปตัดสินแค่ 4 ตอนเนี่ยมันยังไม่ได้นะ มันมีบางคอมเมนต์นะผมเห็นอยู่ เขาบอกว่า Disney Plus เนี่ยทำดีกว่าของ Netflix อีก อย่าพึ่งให้เวลาหน่อยนะต้องค่อยๆดูมันอาจจะเหมือนเรื่อง Secret Invasion น่ะที่ดีแค่ 1-2 ตอนแรกที่เหลือแม่งเหี้ยมันก็เป็นไปได้ณตอนนี้นะ2ตอนที่ผมดูไปผมชอบมาก มันคุมโทน Netflix คุมโทนของเก่าของ Netflix ได้ดีนะครับผมสนุกและ enjoy กับมันนะครับได้เห็นพัฒนาการของตัวละครในมุมใหม่ ได้เห็นมุม Daredevil ที่หมดไฟ อันนี้คือผมเลี่ยงน้อยสุดแล้วนะ ไปดูนะฮะผมว่าดีนะครับสนุกมากๆนะครับสนุกจริงๆนะฮะในส่วนของ Daredevil Born Again เดี๋ยวไว้ถ้ามันฉายจบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาพูดถึงแล้วกัน เสียดายไม่ได้ไปดูรอบสื่อ 2 ตอนแรก ก็วันนี้นะฮะเราคุยกันไป 3 เรื่องนะครับ ก็คือ Snape คนดำรีวิว Dragon Ball Daima นะครับ และสุดท้ายก็คือ Daredevil Born Again นะครับ คลิปทั้งหมดนี้นะฮะการไลฟ์สดรอบนี้เนี่ยจะไม่ถูกตัดนะฮะ จะลงให้กับ Membership นะครับ ถ้าคุณอยากเลี้ยงกาแฟผมนะครับ หรือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะฮะ สมัคร Membership JZB ได้นะครับ จะมีทั้งหมด2 tier นะครับ มี 50 กับ 150 ครับ คุณจะได้รับสิทธิ์ชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงคลิปไลฟ์สดจะไม่ถูกตัดนะฮะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนะครับสำหรับน้องๆนิสิตนะฮะที่กำลังจะหาที่ฝึกงานนะครับ สามารถมาฝึกกับผมได้นะครับ ส่งข้อมูลมาทางอีเมลนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่ทันเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ ผมมีแนบลิงก์ในเพจ JZB แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะฮะเพจ JZB Studio ภาษาไทยนะครับ โอเคฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกัน ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือ ผมพูดติดขัดข้อมูลผิดเพี้ยนไปหน่อยต้องขออภัยนะฮะ พยายามมาไลฟ์มาคุยกับคนดูให้มากขึ้นนะครับ ไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกนะฮะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ